การพนันเนี่ยผลเสียต่อส่วนตัวของคนเนี่ยมันเยอะกว่าส่วนได้
ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Tell Me Why
พอดแคสต์ที่จะพาเราไปตอบคำถามชวนสงสัยในชีวิตด้วยหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมและความสุขพร้อมงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ
ที่จะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมการตัดสินใจและความคิดต่างๆ
ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นได้เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นและที่สำคัญเข้าใจคนอื่นๆในสังคมมากขึ้นด้วย
สวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับคุณโสพล
สวัสดีครับผู้ฟังทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Tell Me Why นะครับ คุณเบียร์ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่ง ประเด็นน่าจะเป็นประเด็นร้อนอันนึงที่ผมอ่าน แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจด้วย แล้วก็โชคดีโชคดีที่ไปอ่านบทความของคุณเบียร์นะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะชวนคุณเบียร์มาคุยเรื่องประเด็นนี้เช่นกันนะครับก็คือเรื่องของคาสิโนนั่นเองนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่ามันยังไม่ได้มีการลงเสาเข็มหรือว่าเริ่มโปรเจกต์หรือว่าอะไรไป แต่ว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนาะ ตามที่เราได้ยินข่าวมาได้อ่านข่าวมาก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ คาสิโนที่ประเทศไทย
โอกาสที่จะเกิดขึ้นที่สูงไหมครับ
น่าจะสูง เพราะจากที่อ่านข่าวมาคิดว่ามันก็มีนักเก็งกำไรไปซื้อที่ดินจากในในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเอง พัทยาเอง หรือว่าในในเชียงใหม่เองอะไรเงี้ยครับ
โอ้
เขาก็เขาก็เริ่มมาเก็งกำไรกันนะครับ ว่าเออเนี่ยมันจะมีตรงนี้เกิดขึ้นที่ไหน ที่ดินเนี่ยก็เริ่มราคาแพงขึ้น ตอนนี้ก็คือเหมือนคล้ายกับว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงแหละ แต่ว่าที่ผมอยากจะมาชวนคุณเบียร์คุยเนาะ เพราะว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่เราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่านิสัยเรื่องแบบการพนันหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหวในระดับหนึ่งคือผมเห็นคนใกล้ตัวนะครับ ที่ติดพนันก็เยอะนะครับผม แล้วก็เราก็เห็นแบบมันก็มีเรื่องแบบเออผีพนันหรือว่าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่แบบออกข่าวค่อนข้างที่เยอะเนาะเจออะไรประมาณนี้เยอะมากๆ แต่ว่าเราก็จะเห็นบางประเทศนะครับ ที่การพนันเป็นเรื่องถูกกฎหมายเนาะก็อย่างแบบมาเก๊าอะไรอย่างงี้ก็ได้สิงคโปร์ก็มีใช่ไหมคาสิโนใช่ไหม
ครับ มีครับมี
เออใช่ แล้วแบบเนี้ยครับคุณเบียร์วันเนี้ยที่จริงผมอยากจะมาคุยเพราะว่าคุณเบียร์เขียนบทความไว้ได้ดีมากเลยว่าทำไมการเปิดคาสิโนในประเทศไทยเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อ well-being หรือว่าการไปอยู่ของคนนะครับต่อประชาชนเนี่ยแตกต่างจากประเทศเอ่อบางประเทศนะครับ อย่างการเปิดคาสิโนในในสิงคโปร์ก็ตามทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นคุณเบียร์อยากจะมาแชร์เรื่องนี้หน่อย
ผมก็เชื่อว่าทุกคนคงจะเห็นด้วยกับผมด้วยนะหมายว่าตรงตรงที่ว่าการพนันเนี่ยผลเสียต่อส่วนตัวของคนเนี่ยมันมันเยอะกว่าส่วนได้
ครับ
เยอะมากๆนะครับคือถ้าเกิดดูแบบว่าไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องทฤษฎีทฤษฎีอะไรเลยคุณโสพลเริ่มมาก็ก็เล่าให้ฟังถึงเพื่อนที่ติดพนันก็คุณโสพลก็น่าจะรู้ดีว่าถ้าคนติดพนันเนี่ยมันมีผลกระทบต่อชีวิตเขายังไงบ้างส่วนตัวหรือว่าครอบครัว
ใช่
เนี่ย แค่แค่ตรงเนี้ย แต่คำถามคือว่าแล้วทำไมประเทศบางประเทศเนี่ยถึงมีได้ แล้วมีได้แล้วยังโอเคยังยังรักษาจุดสมดุลที่ยังโอเคอยู่เมื่อเทียบกันกับเมืองไทยที่มันอาจจะเกิดขึ้นและมันอาจจะไม่ดีกว่า แต่เราต้องก่อนอื่นเลยผมอยากจะชวนคุณโสพลคุยในเรื่องของเขาเอาเหตุผลอะไรมาหนึ่งมา back up ว่าเราควรจะมีคุณโสพลเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับผมก่อนที่ผมจะเล่าทฤษฎี
อืม เอาตามความเข้าใจของผมนะ ก็คือเหมือนคล้ายกับว่าเขาอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ของประเทศไทย เพื่อที่ว่าจะดึงนักท่องเที่ยวจาก เอ่อ หลายๆประเทศเนาะ อ่า อาจจะเขาอาจจะไปเห็นโมเดลจากประเทศอื่นแหละ ที่แบบว่า อ่ะ การทำคาสิโน แล้วมันสามารถที่จะดึงคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเดินทางมาใช้เงินในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ
อืม
คือเขาก็จะเรียกมันว่า
ครับ
entertainment complex ไม่ได้เรียกว่าคาสิโน
อืม
เขาบอกว่าคาสิโนเนี่ยจะเป็นแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต่างๆ อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย entertainment complex อะไรก็ตามที่เขาเรียกเนี่ย ส่วนที่จะสร้างเงินมากที่สุดก็ยังต้องเป็นคาสิโนอยู่ถูกไหมครับ อย่างตัวผมเองอ่ะ ผมก็ผมเคยไปคาสิโนที่ลาสเวกัส แล้วก็ผมก็ผมก็รู้สึกว่าสนุกดีนะ คือด้วยความที่ผมไม่ได้เป็นเป็นคนที่ชอบการพนัน
อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบติดการพนัน แล้วก็ไม่ไม่ได้เล่นการพนันอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปลาสเวกัสของผมเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับไปเปิดหูเปิดตา แล้วก็การไปลองเล่นสล็อตอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะบอกว่าเออตัวเองจะมีงบให้ตัวเองยี่สิบเหรียญอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมก็ไปซื้อไปแลก coin มา แล้วก็ไปลงสล็อตยี่สิบเหรียญ สักพักมันก็หมดคุณเบียร์ แล้วผมก็รู้สึกว่าเออก็จบละแค่นั้น
อืม
ก็อ่ะแล้วก็แบบยี่สิบเหรียญไปเล่นโป๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับ
อืม
คือแบบมันเหมือนคล้ายๆกับว่าคนที่สำหรับผมเองอ่ะด้วยความที่แบบผมไม่ได้เป็นคนที่แบบอ่ะชอบการพนันหรือว่าอะไรเงี้ย การไปพวกเนี้ยมันเป็นการเปิดประสบการณ์มากกว่า
แต่มันก็มีโดปามีนฮิตถูกไหม
ตอนที่มันได้มันก็ฮิต แต่ว่าตอนที่มันเสียมันก็แบบรู้สึกโอ้แย่จังเลยอะไรเงี้ยครับ โอ้ฉันเอาเงินยี่สิบเหรียญไปซื้อข้าวกินดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
คือด้วยความรู้สึกแบบนี้คุณเบียร์ผมรู้สึกว่าเออตัวเองแบบมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการพนันสักเท่าไหร่
ครับ
แต่เพื่อนผมอะชอบ
อืม
เออ
ครับ
แล้วก็มันก็เวลามันไปปุ๊บมันก็จะเสียเงินเยอะอะไรเงี้ยครับ ผมก็ต้องพยายามดึงมันออกมา
เออเออ
อันเนี้ยอันตรายมาก
งั้นงั้นคุณโสพลลองจินตนาการนะครับว่าแทนที่คุณโสพลจะบินไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งแล้วไปทำเนี่ยแต่สมมติว่ามันมาเปิดใกล้บ้านคุณโสพลเลย
ครับ
ผลกระทบมันก็จะแตกต่างกันถูกไหมคือว่า distance มัน short มากกว่าเดิมเยอะคือมันมันใกล้ตัวมากกว่าเดิมเยอะเพราะฉะนั้น
อาใช่มันมัน มันเข้าถึงได้ง่ายกว่าแล้วกันครับมันเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ใช่ ใช่ครับถ้าเรามองดูในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยโอเคมัน make sense ในตรงนั้นถ้าดูแค่เศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับว่ามัน
ครับ
make sense ไหม
อือฮึ
โอเคมัน make sense โดยรวมแต่สิ่งที่คนที่สนับสนุนในเรื่องของคาสิโนหรือไม่ใช่คาสิโนแหละขนาดในเรื่องของกัญชาเสรี
อาครับ
นะครับที่เคยผ่านมาก็เหมือนกันเขาใช้เศรษฐกิจเนี่ยมาเป็นเหมือนกับเป็น
อือฮึ
เอ่อเป็น
เป็นเกราะบังหน้าเหรอคุณเบียร์
เป็นกรอบคืออาจจะไม่รู้จะใช้คำว่ากรอบอะไรมันน่าดีหรือเปล่าแต่ใช้เป็นเหตุผลที่มา
อ่าโอเคโอเค
มารองรับสิ่งที่เขาอยากอยากจะทำมากที่สุด แต่สิ่งที่เขาลืมไปเนี่ย คือเขาลืมเข้าใจพูดง่ายๆคือจิตวิทยาของคน
อ่า
นะครับและและยิ่งเป็นจิตวิทยาของคนที่เป็นหมู่เหล่า
อือฮึ
ที่มันแตกต่างกันจากประเทศอื่นด้วย
โอเคครับ
แล้วในในเรื่องที่ผมเขียนขึ้นเนี่ยผมเขียนในเรื่องของ เอ่อ just world belief ซึ่งผมจำไม่ได้ผมเคยเคยเล่าในเรื่อง ในเรื่องนี้ในพอดแคสต์ฟังอย่างอาจจะเคยเล่าไปแล้วแต่ถ้าเกิดไม่เคยฟังมาก่อนนะครับคือ just world belief เนี่ยมันเป็นจะว่าเป็นความเชื่อก็ได้ที่คนมี
ครับ
มันเป็นงานของ Melvin Lerner ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนแต่เรื่องของ just world belief เนี่ยมันก็พูดง่ายๆเลยนะมันวัดว่าเราเชื่อว่าโลกนี้เนี่ยมันยุติธรรมขนาดไหนยกตัวอย่างคือสมมติผมถามคุณโสพลนะอ่าคุณโสพลว่าสิ่งที่เราเห็นใน ปัจจุบันเนี่ยคุณโสพลคิดว่ามันเกิดขึ้น ตามที่มันควรจะเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าคือมันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมแล้ว หรือเปล่าที่มันเกิดขึ้น
ผมอ่านที่คุณเบียร์เขียนละแล้วก็ผมต้องบอกว่า สมัยก่อนอะตอนที่ตอนที่ผมเป็นเด็กอะผู้ใหญ่ ในครอบครัว
อืม
จำไม่ได้เตี่ยหรือว่าอะไรหรือว่าสักคนหนึ่งนั่นแหละเขาจะมีความ just world belief มากคุณเบียร์คือแบบ
อืม
สมัยก่อนเราอาจจะยังไม่รู้นะแต่ว่าเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยคนคนขอทานอะไรเงี้ย
ครับ
คนขอทานเขาขี้เกียจเขาก็เลยเออไม่ไม่ไปทำงานทั้งที่มีแขนมีขาก็ไม่ไปทำงานเพราะขี้เกียจอันนี้คือแบบอันนี้คือ
อืม
just world belief มากนะแล้วผมก็รู้สึกว่าเออก่อนหน้านี้ผมตอนเด็กๆอ่ะผมก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่ว่าแต่ว่าพอเราโตขึ้น และเราเริ่มได้เห็นความ unjust ของโลกใบนี้มากขึ้น
ครับ
เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยที่จริงอ่ะ มัน มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเว้ยคือโลกของเราเนี่ยมันมีองค์ประกอบอีกหลายๆอย่างที่ทำให้ คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดและโตมาและกลายมาเป็นอยู่ในจุดนั้นเนี่ย
อืม
แตกต่างกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสังคมไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นแบบกฎระเบียบอะไรต่างๆนานา ผมก็เลยรู้สึกว่า โลกอ่ะมัน unjust มากคุณเบียร์ก็คือแบบคือแต่ละคนอ่ะมันมาถึงจุดเนี้ยบางทีเนี่ยผมยังรู้สึกเลยนะว่าเฮ้ยแบบมัน บางทีอย่างอย่างผมเองอะผมรู้สึกว่าเอ้ยแบบตัวเองโคตรโชคดีเลยที่แบบได้มาอยู่จุดในในจุดนี้ที่ตัวเองทำไม่ใช่ว่าตัวเองเก่งผมไม่ได้บอกว่าตัวเองแบบเอ้ยแบบทำงานได้เก่งกว่าคนอื่นหรือว่าประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นแต่ผมรู้สึกว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อะบางทีมันก็คือเหมือนคล้ายๆกับเป็นเรือที่พยายามแบบเอ้ยโบกโบกใบพัดให้ไปตามแบบลมที่มันแบบพาไปอะไรอย่างนี้มากกว่าที่แบบว่าเราจะสามารถควบคุม
ใช่
พายุได้ด้วยซ้ำครับผม
ครับคือคือคือคุณสมพูดถูกต้องมากเลยตรงที่ว่า เนี่ยมันมันแล้วแต่ด้วยว่าเราเคยเจอมาก่อนแล้วแล้วสภาพแวดล้อมของเราหรือประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยมันมันทำให้คือมันสามารถมีผลกระทบต่อความเชื่อในตรงนี้ได้
อือฮึ
แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือว่า จำนวนของคนที่เชื่อในเรื่องนี้เนี่ย มันมีสัดส่วนเป็นยังไงบ้างในในแต่ละประเทศ
ครับ
นะครับ ซึ่ง ในประเทศไทยเนี่ย ตอนแรกเราก็คุยกันนะว่าก่อนที่เราจะเริ่มอัดนี้คุณโสภณบอกคุณโสภณเป็นคริสต์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่คนส่วนใหญ่คือเราเป็นพุทธ และพุทธเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมเยอะ
อืม อืม
นะครับ และกฎแห่งกรรมเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ได้ ตรงกันกับ just world belief ก็ตามแต่มันมี มันมี overlap กันเยอะ
อือฮึ
ซึ่งก็เหมือนกับว่า just world belief ก็เชื่อแบบว่าถ้าสิ่งใดมันเกิดขึ้น เพราะโลกเนี่ยมันยุติธรรม มันก็สมควรแล้วที่จะเกิดขึ้น
อืม อะฮะ
คล้ายๆกับกฎแห่งกรรมที่ว่าถ้าเกิดคุณ เอ่อเกิดแบบว่าเป็นขอทานแสดงว่าชาติที่แล้วคุณต้องไปทำอะไรผิดมาถูกไหมครับมันก็มันก็สมควรแล้วที่จะเกิดขึ้น
เออ ใช่ เออ ๆ ๆใช่ครับ
ซึ่งมันก็มีผล
อืม
กระทบคล้ายๆกัน แต่สิ่ง ซึ่งแต่แต่แต่สิ่งที่ผมอยากสื่อคือว่ามันก็สะท้อนว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะเป็นรุ่นๆไปก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะเชื่ออาจจะมี just world belief มากกว่าคนในประเทศ เช่นยุโรปนะครับหรือสิงคโปร์ก็ตาม
อืม ครับ
นะ point คืออะไร point ก็คือที่ผมจะสื่อว่าเมื่อใดก็ตามเนี่ยถ้าคุณคิดว่าโลกนี้มันยุติธรรม
อืม
แล้วถ้าเกิดเราไปเห็นคนที่ติดพนัน นะครับหรือว่าติดกัญชา เราก็บอกว่าเออก็ มันก็เลือกของมันเอง
อืม ๆ ๆ ก็คือเขา เขาเลือกมาทางนี้เอง ก็เป็น เป็นความผิดของเขาแหละ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เชื่อในเรื่อง just world belief มากๆจะเชื่อว่า แต่ละคนเนี่ยมีความรับผิดชอบ ของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเอง
อือฮึ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ ในหลายๆเรื่องก็อาจจะโอเค
อือ ๆอือฮึ
นะถ้าคุณ สอบได้ดีใช่ไหมคุณก็ต้องขยันเนี่ยใช่ไหมก็สมควรแล้วคุณที่คุณจะได้
ครับ
แต่ในประเทศที่คนหลายคนเชื่อในเรื่องของ just world belief หรือว่าคนที่อะไรเงี้ยคนออกนโยบายหรือคนผู้นำประเทศ เนี่ยคนที่ออกนโยบายคิดนโยบายเนี่ย ถ้าเขาเชื่อว่าสมมุติว่าเราเห็น ผู้หญิงถูกข่มขืน
อืม
คนที่มี just world belief ก็บอกว่าก็ไปแต่งโป๊ทำไม
อืม ๆ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็แต่งโป๊ถึงเกิดอย่างนี้ขึ้นเพราะ
ถึงเป็นอย่างงี้อะฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่มี just world belief ที่สูงเนี่ย ก็จะมีการโทษเหยื่อ
เออ
ที่สูงด้วย
ผมกำลังจะบอกเลยว่ามัน แล้วมันเป็น แล้วมันเป็นอันเดียวกับ victim victim blaming ไหม
Blaming
เออ
คือ victim blaming มันเป็นสิ่งที่สะท้อน just world belief เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองจินตนาการว่าถ้าคนที่ย้อนกลับมาในเรื่องคาสิโนถ้าคนที่ออกนโยบายคาสิโนมี just world belief เขาก็จะบอกว่ามันมีแต่เรื่องที่ได้ ได้คือเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วผลเสียล่ะแล้วผลเสียของคาสิโนล่ะเขาบอกอ้าวอันนั้นก็เป็น individual responsibility
<laughs> โอเคโอเคครับผม
get ไหม
อ่า
get ไหมครับมันเป็น
ครับ
individual responsibility ของคนนะถ้าเขาจะติดพนันเองมันก็เป็นความผิดของเขาเอง
ก็ ก็เออก็เขาเขาเป็นเขาเป็นผีพนันเองเราไม่ได้เป็นบังคับให้เขาไปพนันนี่อะไรประมาณนี้ถูกไหมอ่า
ใช่ ถูกต้องเนี่ยแหละครับเนี่ยคือ core แบบแบบ central ของ just world belief เลย
อืม
คือเราไม่รับผิดชอบ ในตรงนี้เพราะว่า
อืม
โลกมันยุติธรรมอยู่แล้ว เราเนี่ยเอาเงินให้เขาใส่ประเทศละเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าคุณติดพนันมันก็เป็นส่วนน้อยมันก็แล้วถ้าเป็นส่วนน้อยนะมันเป็นคนพวกนั้นเขายังไงมันก็ติดพนันอยู่ดี
อือฮึ
นะไม่ถ้าเกิดมันไม่มันติดคาสิโนก็ไปติดอย่างอื่นนะครับเนี่ยพอเรามี คนที่ออกนโยบายอย่างนี้ เขาก็จะไม่เห็นความสำคัญว่าจะต้องหา safeguard ต่างๆนานาเพื่อที่จะมาป้องกัน ไม่ให้คนติดพนัน หรือจะหานโยบายต่างๆนานาที่ที่จะมา
อืม
protect มาป้องกัน
ครับ
ไม่เหมือนกับอย่างที่สิงคโปร์เนี่ยคือสิงคโปร์ เอ่อถูกต้องเรามีคาสิโนที่ที่คนต่างชาติมากันเยอะแต่ไม่รู้คุณโสพลรู้เปล่าว่า คนที่เป็น พี อาร์ หรือคนที่เป็นสัญชาติสิงคโปร์เนี่ยจะเข้าไปคาสิโนเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินครั้งละร้อยเหรียญ ดอลลาร์
อืม
แต่ละครั้งที่เข้าไป
ครับ
นะครับซึ่งร้อยเหรียญมันก็ไม่ถูกนะ
อืม
มันก็แพงนะ นะครับ
ตอนนี้อัตราเท่าไหร่คุณเบียร์
แล้วมัน ตอนนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทผมจำไม่ได้ประมาณ
อ่ายี่สิบเจ็ดบาทก็สองพันเจ็ด
ประมาณนั้น ครั้งหนึ่งเนี่ยเข้าไปสักครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่ง หรือวันละรู้สึกเราจะวันละวันละประมาณร้อยเหรียญ แต่นี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะผมจำไม่ได้ละแต่มันก็จะมี safeguard แล้วว่าโอเคมันก็มันก็ protect คนที่แบบ ยังไงอะเปราะบางที่สุด vulnerable ที่สุดส่วนหนึ่ง
ครับ
อีกอันนึงมันก็จะมีโครงการเป็นแคมเปญที่เยอะมากที่จะ ป้องกันไม่ให้ครอบครัวที่เป็นสิงคโปร์ เข้าไปหรือเป็นเป็นโปรแกรมที่เยียวยาถ้าเขาติดพนัน
อือฮึ
คือเขาจะมีทุกอย่างมารองรับหมดเพราะเขาเชื่อว่าใช่ถูกต้องการเปิดคาสิโนช่วยทำให้คนต่างชาติให้เงินไหลเข้าประเทศ แต่เขาก็ต้องรู้ว่าเนี่ย ถ้ามีคนเผลอไปติดพนันไปอันนั้นไม่ใช่ individual responsibility อันนั้นเป็น state responsibility ที่จะต้องดูแลพวกเขา
อืม
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็น state เนี่ย เป็นคนนำคาสิโนนี้เข้ามาเองเพราะฉะนั้น responsibility responsibility ความรับผิดชอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ individual แต่มันอยู่ที่ state ด้วย
อือฮึ
เนี่ยแหละครับนี่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ผมว่า ผมยังไม่เคยได้ยิน เวลาคนพูดถึงคาสิโนที่เมืองไทยจะพูดถึงในเรื่องของตรงนี้
อืม เหมือนถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนคล้ายๆได้อ่านข่าวว่าเอ้ยแบบต้องมีเงินในบัญชีเท่านั้นเท่านี้ถึงจะเข้า คาสิโนได้หรือว่า เคยต้องต้องเอ่อต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าผมเห็น point เลยนะคุณเบียร์ผมเห็น point ตรงที่ว่าถ้าสมมุติเรา เราสักแต่จะเปิดอะ แล้วไม่มีการสร้างเกราะป้องกันให้ให้คนที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ย
อืม
ได้ดีเพียงพออะ มันก็จะกลายมาเป็นปัญหาและและมองแค่ว่าเฮ้ยแบบคนเหล่าเนี้ย
อืม
เอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าไงอะ <laughs> เป็นเป็นความผิดของเขาเองอะเป็นความรับผิดชอบของเป็นความรับผิดชอบของคุณเองอะที่คุณต้องต้องแบบดูแลตัวเองอะไรประมาณเนี้ยซึ่งซึ่งก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ครับ คือคือที่จริงเราไม่ต้องดูคาสิโนแล้วเราแค่ดูตัวอย่างของกัญชาเสรีก็พอ
อาครับ
นะครับ คือคือผมไม่รู้ว่าเชียงใหม่เป็นยังไงนะ แต่ว่าพอนโยบายออกมาปุ๊บ คือเราไม่แทบไม่มี safeguard ที่แบบมั่นคง หรือว่าอาจจะเป็น rule of law ในประเทศไทยด้วย
ครับ
แต่เราเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าโหมันเปิดกันเยอะมาก ที่มันไม่เกี่ยวกันกับการรักษาหรือเยียวยา
อืม ครับถูกต้องครับ
เลย แล้วผมเชื่อว่าถ้ามันยิ่งออกห่างปริมณฑลที่มันอยู่ในการควบคุม ไปเยอะเนี่ย ถ้าให้ผมเดานะ
อืม
ผมเดาว่า มันก็คงจะมีอย่างนี้มากขึ้น ถ้าเกิดสมมติมีเปิดคาสิโนที่เชียงใหม่หรือในในส่วนสัดส่วนที่ ยังไงอะไม่มี กฎหมายที่มั่นคง หรือไม่มีทุกอย่างหลวมหมด
อือๆๆ
มันก็จะต้องเกิดเหตุการณ์ต้องมีไม่ใช่แค่คาสิโนเปิดละอ่ะบ่อน จากใต้ดินก็เลื่อนมาบนดินละมันก็จะมีหลายอย่างที่มันออกมา
อา
เยอะแยะไปหมด
<laughs> อาจริงจริงครับ
ถูกไหมครับ เนี่ยผมผมเลยคิดว่า เรามีบทเรียนจาก จากเนี่ยกัญชาเสรีแล้ว ซึ่งตอนนี้พยายามแต่จริงนะคือผม ผมเคยคุยกับเพื่อนนักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับแต่ท่านเสียชีวิตไปละ เขาเอ่อชื่อแจ็คเนชแล้วแจ็คเนี่ยก็เคยไป ไปเป็นที่ปรึกษา ให้ตอนนั้นรัฐบาล อินโดนะครับของสมัยซูฮาโต
ครับ
ในเรื่องของนโยบาย เกี่ยวกับน้ำมันนะครับซึ่งเขา subsidize น้ำมัน ก็คงจะคล้ายๆกับนโยบายที่เขา subsidize ข้าวของเรา
อืมๆอารมณ์ประมาณนั้น
ในในสมัยประมาณนั้นนะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นนโยบายที่มัน ไม่ sustainable นะครับเพราะมันมันมันยังไงมัน
อืม
cost the state เยอะมากคือมันมันแพงมากๆแล้ว
ครับ State ต้องเอาเงินไป State ต้องเอาเงินไป support
ใช่คือต้องคือเพื่อที่จะคงราคาน้ำมันเอาไว้
ของของพวกเนี้ยอา ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าพอ เอ่อรัฐรองรับนโยบายนี้ไม่ได้ปุ๊บ เราต้องหยุดเนี่ยโอ้โหมันเกิดการจลาจลเยอะมาก
อืม
มันเกิดแบบ
อือๆๆ
riot เจอคนฆ่ากันตายมีบุกแบบเยอะมาก
ครับ อืมอือฮึ
แจ็คเขาเลยก็บอกผมว่าเนี่ยรู้ไหม สิ่งที่ยากที่สุดนะมันไม่ใช่แบบว่าการออกนโยบายหรอก
อือฮึ
แต่เราจะทำยังไงให้ ปิดนโยบายที่แย่ ตรงเนี้ยทำได้ยากมากๆคือเหมือนกับว่า
อืม
how do we cancel bad policy
พอ ใช่พอเริ่มพอเริ่มไปแล้วอ่ะมันมันก็จะมีคนที่แบบอ่ารู้แล้วว่ามันมีช่องโหว่ตรงนี้หรือว่ามีช่องทางตรงนี้เพื่อที่จะหาผลประโยชน์นะครับแล้วก็
ใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ยพอพอจะปิดพอพอมันเริ่มไปเสร็จปุ๊บแล้วมันไม่ดีอ่ะการปิดอ่ะยากกว่าการเปิดอ่ะคุณเบียร์อย่างที่คุณเบียร์บอกเออยากกว่ามาก
ใช่ ใช่อันนั้นคือ point ยากกว่ามากๆซึ่งเนี่ยเราก็ดูได้อย่างอย่างนโยบายกัญชาเสรีที่นี่เขาพยายามจะแบบ backtrack
อ่าเขาพยายามจะปิดใช่ครับ
ให้มันเป็น medicinal อย่างเดียว
อืม
แล้วผมเชื่อว่าโอ้ทำได้ยากมาก
ตอนนี้ก็ออกมีคนออกมาต่อต้านเพราะว่าอย่างร้านที่แบบลงทุนไปแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยครับเขาก็จะออกมาต่อต้านกันใช่ครับก็
ๆใช่ ใช่
ก็ก็ลำบากอยู่ผมก็ผมก็มองเอ่อเรื่องคาสิโนเป็นเป็นดาบสองคม เช่นกันเนาะอย่างที่คุณเปียบอกผมมองว่าโอโอเคแหละมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตมากขึ้นเพราะว่า เมืองไทยก็เหมือน เครื่องเครื่องยนต์อื่นๆก็แบบเหมือนดับหมดอะตอนนี้แต่ว่าอันนี้อันนี้ก็คือแบบอ่ะที่เขาวางวางความหวังไว้แต่ผมมองว่าถ้าเราไม่ทำ
อืม
เนี่ยไม่ทำ safeguard หรือว่าเราไม่ทำแบบเกราะป้องกันให้มันดีๆตั้งแต่แรกโอกาสที่มันจะส่งผลเสียมันเยอะกว่าปัญหามันคล้ายๆกับการเอา เอ ไอ มาใช้แล้วก็ไม่มีกฎระเบียบอะคุณเมีย ตั้งแต่แรก
ใช่
แล้วเนี่ยคือแบบพอมันพอมันเปิดออกมา
นี่แหละ
to the world ปุ๊บเนี่ย ตอนเนี้ยคือเราต้องมานั่งแบบ backtrack ว่าแบบว่าเฮ้ยแบบมึงจะใส่กรอบให้มันยังไงดีวะมึงจะจะทำยังไงให้มันแบบเออตรวจสอบได้หรือว่าจะทำยังไงให้เราเข้าใจว่าเอ้ย
อืม
เอ ไอ มันประมวลผลยังไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเอ่อมันมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่เอ่ออันนี้คือ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นปัญหาระดับโลกเนาะ เอ่อทุกประเทศเนี่ยต้องมานั่งคุยกันแต่ว่าถ้าสมมติเป็นเรื่องแบบเรื่องเรื่องคาสิโนอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนคล้ายๆกับว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าสมมติเราเริ่มไปโดยที่เอ้ยเริ่มไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยอันเนี้ยสวยแน่นอนคนเนี้ย
ผมว่าเรามีนโยบายนั้นเยอะมากๆเลยนะเมืองไทย
เริ่มไปก่อน มันไม่คือผมมองว่ามันไม่ได้ไงมันไม่ได้ที่แบบว่าเฮ้ยแบบจะมาเริ่มไปก่อนไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าการพนันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโหติดแล้วเลิกยากมากนะผมเห็น
ครับ
เพื่อนหลายคนที่แบบโอ้โหเสียเสียผู้เสียคนเพราะการพนันเนี่ยเยอะมาก ก็ โชคดีโชคดีที่เอ่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของสังคมด้วยนะคืออย่างอย่างสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นเด็กอะไรเงี้ยเตี่ยก็จะแบบเออห้ามห้ามห้ามเลยเพราะว่าที่บ้านข้างบ้านคุณเบียร์บ้านผมอยู่ชนบท
ครับ
ข้างบ้านเลยมีบ่อน
อืมอืม
แค่แบบเดินข้ามเดินข้ามประตูไปก็เป็นบ่อนแล้วครับ ก็เป็นบ่อนแบบการผิดไอ้ผิดอะไรนะผิดกฎหมายอะไรเงี้ยครับว่าแบบเออมีตั้งวงวงไพ่กันอะไรเงี้ยคือเรียกโอ้โหชนบทมากแต่
ครับ
anyway ก็คือเหมือนคล้ายกับครอบครัวเองก็รู้อะครับว่าเอ่อ นี่คือนี่คือสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะวางไว้ก็คือว่าถ้าสมมติคาสิโนมาเปิดจริงๆอ่ะสิ่งที่ถ้าสมมติว่ารัฐหรือว่า state อ่ะทำอะไรไม่ได้นะพ่อแม่นะครับ จำเป็นมากนะ คือแบบมันมันจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วคุณเบียร์อันนี้คือแบบว่าถ้า state สร้างเกาะไม่ได้อ่ะมึงต้องมึงต้องดูแลตัวเองแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ใช่คือคุณสมบัติลองคิดดูนะว่าสมมติว่ามีคาสิโนเปิดที่เชียงใหม่แล้วเขาเก็บเงินอย่างที่สิงคโปร์
เออ เออ
แล้วชาวบ้านเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยมันมีหลายคนที่มาแล้วแบบอยากเข้าไปเล่นคาสิโนแล้วแล้วเข้าไม่ได้เพราะไม่มีเงิน
อ่า
เราเปิดของเราเอง
เออใช่ หรือไม่ก็อย่างนี้คุณเบียร์ผมอย่างนี้ผมมองอย่างนี้เลยว่าอ่ะให้ให้ยืมให้กู้เงินเพื่อที่จะเข้าคาสิโน
อืม
อ่า
เนี่ยมันมันมีอะไรที่มัน sprout ออกมาหลายอย่างมากงอกออกมาแบบ
มันโอ้โหมันเออแบบอ่ะสมมุติว่าคุณอยากเข้าคาสิโนใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ไม่มีเงินผมให้คุณยืมเนี่ยอ่ะสามพันอะไรเงี้ยเปิดมาสามพันปุ๊บเนี่ยผมบอกว่าคุณเข้าไปผมขอสิบเปอร์เซ็นต์คือออกมามึงต้องจ่ายให้ให้ผมสามพันสามอะไรเงี้ยครับจบคือแล้วก็คนก็ที่เข้าคาสิโนก็พร้อมจะจ่ายใช่ป่ะมันติดพนันแล้วอะไรเงี้ยครับเออเนี่ยน่ากลัวนะเออใช่ไหมล่ะมันมีอะไรพวกนี้เยอะมาก
อืม มันมีปัญหามันเป็นปัญหาสังคมที่มันออกมาเยอะมากจนที่เราแบบคาดไม่ได้เลยนะว่ามันมันจะมีอะไรขึ้นมาบ้าง ถ้าเราไม่มี rule of law ที่ดี แล้วผมเชื่อว่า
ๆใช่
rule of law เราก็ไม่ไม่
ไม่ไม่ได้ดีมาก
ไม่ได้ดี ไม่ได้ดีอะครับ
ไม่ดีมาก อ่าครับผมก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะครับถึงเรื่องของคาสิโนหรือว่าหรือว่า entertainment complex เนาะก็ผมมองว่ายังยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าสมมติมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ยเราก็อยากจะจะให้เสียงเล็กๆของเราเนาะไปถึงคนที่อาจจะมีอำนาจคนที่แบบสร้างกฎระเบียบหรือว่าอะไรก็ตามนะครับทำให้มันเคร่งครัดแล้วก็ทำให้มีระเบียบกฎหมายที่ชัดเจนเนาะมีการเอาผิดที่ถูกต้องด้วยนะครับโอเคคุณเบียร์ขอบคุณมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้ครับขอบคุณมากครับฟังทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ